นะจ้าฮัลโหลสวัสดีเพื่อนชาว Socialcam เฟซบุ๊กอินสตาแกรมและ Everything จิกเบลทั้งหลายนะจ๊ะวันนี้ก็พบกับหญิงอีฟอีกแล้ววันรุ่นมาของอีฟแล้วก็พลอยนะจ๊ะก็จะมาบอกอัปเดตเรื่องสิวยุบแล้วจ้า2 วันนะจ๊ะแพ้
หายเลยหายไปเลยหายจากโลกนี้ไปเลย
เลยบ้ามือ วันนี้ก็อัด2คลิปอีกแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้แม่โทรมาแล้วมันก็เลยไม่ยอม save มันไม่ยอม save ให้ก็น่าแหกค่ะอัดใหม่พูดใหม่วนไปก็เวียนมา
สมหน้ามัน
นางอยากมีบทค่ะกาตนาสร้างบทมานะคะคือ
ดับเบิล
cover พี่นี่นะอะไรนะ
พี่แทน
เซีย
ชยา ชอบพี่แทนยามาก
ตอนนี้มันวุ่นวายเราไม่ไปยุ่งเรื่องเขาเดี๋ยวเสือกอีก <laughs> เดี๋ยวเรื่องเยอะอีกโอเคปะเอาเป็นเรื่องของเรากันละมาอัปเดตแล้วก็เราก็ช่วงนี้เราก็ขายของมาหลายวันติดพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตเราไปเล่นสระว่ายน้ำเอ้ยเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำ swimming รู้จักปะ swimming ที่สระเย็นจิตนะจ๊ะแดดฮุบ6 โมงเจอ
เจอกันใครอยู่บ้านโป่งไปนะหรือเปล่าไปว่ายน้ำกันลดหุ่นอะไรอย่างนี้หนีร้อนหนีร้อนไปว่ายน้ำนะจ๊ะ แล้วก็
ไม่มีเรื่องจะคุยแล้วอ่ะอัปเดตให้น้องๆหายคิดถึงชอบได้รักได้แบบพี่สาวนะคะอย่ารักข้างเดียวเอ้ยอย่าชอบข้างเดียวนะอย่าชอบพี่คนเดียวนะต้องชอบแฟนพี่ด้วยนะรู้เปล่าแฟนพี่หน่อยยังไงก็ฝากไลค์ด้วยนะจ๊ะไม่ต้องการยอดไลค์ที่เยอะแต่ขอแบบว่า ไม่ต้องการยอดไลค์อะแต่ขอแบบขอไลค์ให้แบบกำลังใจนิดนึงคอมเมนต์ก็ได้อะไรก็ได้พี่คุยได้หมดแหละพี่ตอบหมดแหละ พี่ไม่ยิงหรอกหน้าอาจจะอย่างนี้แหละแต่ไม่ยิงหรอกบอกเลยไม่ยิงหรอกไม่ยิงหรอก
เม่งหน่อย
อะไรนะ
หอมเม่งหน่อย หอมเม่งหน่อย
ฮะ เอาหอมเมงหอมเมง วันนี้สวมบทบาทเป็นยายแว่นนะเพราะว่าแฟนบอกชอบให้ใส่แว่นอย่างนี้มันดูเด็กเราแอปเด็กไงจริงๆแฟนก็แก่กว่านี้แหละแต่วันหน้านี้แก่กว่าแฟนไงก็เลยต้องอัปเด็กแอปเด็กจะได้เข้ากันได้ก็ไงก็โอเคนะก็ไปแล้ว
มี เราครบรอบกี่เดือนแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนั้นเดี๋ยวจะเอาไว้อีกคลิปหนึ่งโอเคปะ ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บอีกก่อน จุ๊บก่อน ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บฝากไลค์ด้วยไปแล้วฮัลโหลตอนนี้ก็ถึงบ้านฮัลโหลเพื่อไม่รู้เหมือนกันจ้ะนี่ก็ถึงบ้านแล้วอ่ะกำลังจะกินข้าวนะ ก็ฉายเดียวคนเดียวเพราะพลอยกำลังหุงข้าวสะกดพร้อมกันสิคะหุงข้าวไม่มีหรอกปัญญาอ่อนเป็นงั้นแหละคือวันนี้อารมณ์ดีไงคือไม่รู้ว่าทำไมถึงอารมณ์ดี ก็ไม่มีอะไรก็จะมาบอกว่า
แม่ยังไม่ได้ด่า
ฮะ
ยังไม่โดนแม่ด่า
ใช่แม่บอกว่ายังไม่โดนแม่ด่าค่ะมาดูนะคะวันวุ่นวายของแม่แอลและน้องอีฟค่ะ
อือหือ
ฮัลโหลฮัลโหลดิ อยู่แม่ลูกเหมือนกันยังก็ขี้เหมือนกันยังจะขี้
หัวยุบ
ใช่ปะ
โอ้โหไม่มีอะไรจะเพียบ
เหมือนกันอย่างกับแกะก็ได้
โอ้ยไม่อยากจะนั้นเห็น
นั่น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 แหละ สวย
โอ้ยอย่าถ่ายใกล้ๆแกขอร้องขอร้อง
แกนางแก่ไม่จริงๆนางไม่แก่หรอกนางตากแดดเยอะไปหน่ ย
เลี้ยงลูกอ่ะ
เลี้ยงลูกใช่ไหมเอ้ยไปแล้วบ๊ายบาย
18ปีไม่ได้หยุดเลยอ่ะ
จริงป่ะเฮ้ยเจ๋วว่ะ ไปแล้ว บนไปแล้วโดนบนอีกแล้วไม่เป็นไรอารมณ์ไม่ดีแล้วโดนบนอีกแล้วบ๊ายบาย